ชุดกับสีดอกกุหลาบสีเดียวกันเลย แดงเข้ม
ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ
พี่บอยไหม เออเออเออได้ได้ได้
ขาคอยโลดได้จ้าว่าสัน เดี๋ยวเตรียมจองถาดก่อนอย่าหลงถาดเจ้าของนะครับ <laughs> ขาหนูให้ตายดีกว่าเตรียมเข้าถาดแล้ว เขียนชื่อดูชื่อเช็คชื่อตัวเองด้วยนะครับ ก่อนที่จะแบบมุดเข้าธาตุนะครับผม แกงลูกบานก่อน ขาฉันให้ตายดีกว่าสันป้าได้วีรพงศ์ สวัสดีครับ สวัสดีดาวทุกดวงนะครับ ดาวเด่นเขามองผมแบบนี้ครับ ถ้าทุกคนเป็นผมจะรู้สึกยังไงครับ อย่ายั่วพี่สิ
วันนี้พี่นิวก็แต่งหน้าสวยนะ มาก
สวยครับผม
แสดงว่ามือบางอันก็สวย สวย เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานไง
เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
อุ้ยแบบเพลงแบบนี้ลองไหนนะ
ธาตุคอยน้ำท่วม
อ๋อคือมาตอบ
ค่ะ
พี่หล่อไหมวันนี้
หรอ แฟนกันนอนเอาอ๋อ บัวเขาอุ้ยดาวเยอะมาก
ดาวเยอะ <laughs> วันนี้วันอะไรครับ วันนี้วันอะไร เมื่อวานบริดาวเลย ขาดตลาด <laughs> มันเจ้าเขาเอาไปเนาะ โอ้ยหาแนวมาบอก
ดาวเยอะมากเลย ขอบคุณดาวทุกดวงนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้เราด้วย คือยังฟินกับเมื่อคืนยังไม่หายนะ พี่บอยดูแล้วดูอีกคลิป
บาง
คือดูแล้วดูอีกแล้วคือแบบ ดูแล้วยิ้มดูแล้วแบบว่าเออ
คนหลายครับดีใจพร้อม
แล้ว
ดีใจ
แบบว่า
ช่วงที่
กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ